สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ 3 เดือนพฤศจิกายนนะครับทองคำถ้าถามว่าหน้าไหนยังมีความได้เปรียบผมเองยังให้น้ำหนักฝั่งขา buy นะแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการย่อตัวหน่อยเพราะขา buy เนี่ยจะเข้าใจว่าทองก็น่าจะต้องเป็นหน้า buy สิคุณเขาจะมีสงครามอยู่แจ้งตรงนี้เลยครับอย่าเพิ่งดีใจไปเรื่องประเด็นสงครามคนยังไม่ได้เล่นกันในตอนนี้ถ้าคนเล่นกันเนี่ยทองมันบินไปนานแล้วครับทุกท่านตอนนี้เทรดกันอยู่ในธีมของเรื่องอัตราดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้านักลงทุนอยากจะรู้ว่าทองจะยังเป็นหน้า buy หรือไม่นั้นให้มาดู US 30 US 500 US 100 ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรดูมากมายครับดูแค่ตาเปล่าก็พอแล้วดูให้ผมแค่ว่ามันยังขึ้นอยู่ใช่ไหมถ้ามันยังขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบนี้ก็แปลว่าทองคำเนี่ยที่ขยับปรับตัวย่อลงมามันเป็นเพียงแค่การเทขายทำกำไรคุณจะอาจจะลงลึกนะครับเมื่อคืนนี้คุณอาจจะลงจะถึง70ต้นๆก็ได้นะ แต่สุดท้ายเดี๋ยวคุณก็ต้องเด้งกลับขึ้นไปอยู่ดีเพราะมันคือแรงเทขายทำกำไรตามหลักของเทคนิคครับไม่ได้ลงตามพื้นฐานแต่อย่างใดนี่คือสิ่งที่ขาบายต้องระวังและต้องเข้าใจด้วยแต่ก็ไม่ใช่ว่าพอคิดว่าทองคำมันเป็นการลงตามเทคนิคนะครับกระตุกลงมานิดเดียวเราจะรีบซอยไม้เลยอย่างเมื่อคืนนี้ถ้าผมรีบซอยไม้สุดท้ายพอร์ตอาจจะมีปัญหาก็ได้นักถึงครับแต่ ถ้าเราเทรดแบบว่าห่างกันไม้นึงเนี่ยหลายๆร้อยเกือบพันจุดนะครับโอ้ความผันผวนก็จะทำอะไรเราไม่ได้แล้วครับเพราะว่านักทุนมีความ money management ที่ดีมากๆทีนี้บางคน ติด buy อยู่ที่บริเวณด้านบนเนี่ยเราทำยังไงดีกับคุณครับตอนนี้ราคาทองคำนะครับที่กำลังวนเวียนเนี่ยเราเรียกว่ามันกำลังเผชิญกับจุดบังคับวัดกำลังกราฟครับทุกท่านจุดวัดกำลังกราฟทองคำเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้เลยครับที่ทองคำขยับปรับตัวขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลง 1,985.93 ถ้าอีกสักประเดี๋ยวเดียวนะครับดีไม่ดีถ้าเป็นในชั่วโมงนี้ทองคำสามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือ 1985.93 ได้แปลว่าอะไรครับแปลว่าทองคำนั้นยังสามารถลุ้นกับยอดเดิมหรือไม่ก็ยอดใหม่ได้เลยนะเพราะว่าในวันนี้แนวต้านทองเนี่ยผมให้ไว้ที่บริเวณ 1992.56 กับ 2004.71 ครับวัดกันแค่ตัวเลขตัวนี้เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว สำหรับขาบายนะคนที่ติดยอดดอยตรงนี้นะครับคุณและผมติดอยู่ 2,007 เลยอันนั้นยังไกลไปนิดนึงครับแต่ว่าถ้าได้ขึ้นถึง 1992 นี่คนที่ติดดอยตรงนี้ก็เริ่มคลายความกังวลได้แล้วนะครับไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แล้วนะ ทีนี้แนวรับด้านล่างเนี่ยครับมันจะค่อนข้างลึกครับนักลงทุนถามว่าทำไมวันนี้ถึงจะต้องให้แนวรับค่อนข้างลึกเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ไลฟ์สดในช่วงบ่ายเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งในคืนนี้เลยและจะต้องชนกับข่าว Non-Farm Payroll ด้วยผมก็เลยให้กรอบเอาไว้เพื่อชนกับข่าว Non-Farm Payroll เลยตัวนี้ใช้ชนได้นะหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าตัวเลขเศรษฐกิจในคืนนี้ 19:30 น.คาดว่าจะทำให้ทองขึ้น ขึ้นนะครับขึ้นแบบว่าบินขึ้นไปเนี่ยคาดว่าจะเป็นแบบนั้นนะแต่ผมก็จะไม่ประมาทครับผมจะประเมินสถานการณ์อะไรที่มันแย่ๆเอาไว้ก่อนเราตีว่าสมมุติถ้าตัวเลขไม่ได้ออกมาไปตามคาดการณ์แล้วมันทำทองลงคนก็จะต้องถามต่อว่าแล้วแบบนี้ทองคำมันจะยังเป็นหน้าบายไหมคุณครับหลักในการดูนั้นง่ายแสนง่ายทองคำคืนนี้คุณจะทุบลงแรงแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าไม่ผ่านพ้นทั้ง3ตัวเลขสีน้ำเงินตรงนี้ สุดท้ายเดี๋ยวก็เด้งครับทุกท่าน คือตัวเลขโซนสีน้ำเงินตัวนี้ผมได้มายังไงผมได้มาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นจุดบังคับโครงสร้างเทรนของทองคำระดับหมื่นจุดนี่เลยจุดบังคับโครงสร้างเทรนอยู่ตรงนี้ หลุด 1943 แสดงว่าหลุดจริงแต่ถ้าไม่หลุดหรือถ้าตัวเลข Nonfarm Payroll กดดันทองทุบลงมาจริงนะครับแต่แค่โซนน้ำเงินตรงนี้เนี่ยเอาแค่ 1972 คุณจะลงไม่ถึงเลยแปลว่าไม่ช้าก็เร็วครับเดี๋ยวมันก็ต้องดีดตัวสลับกลับขึ้นไปอยู่ดีครับทุกท่านแค่นั้นเองชัดเจนนะครับ พี่ๆขา buy เข้าใจตรงกันไหมเอ่ยถ้าขา buy เข้าใจตรงกันขอเลข1คนละ1ตัวครับ ทีนี้มาดูขา sell กันบ้างขา sell บอกว่าคุณครับผมได้ไม้ sell มาตั้งแต่ยอดดอยด้านบนเลยเนี่ยยังถือต่อได้ไหมคำตอบก็คือถือต่อได้ครับเพราะว่าขา sell เนี่ยเรามีจุดบังคับโครงสร้างเทรนขา sell อยู่ที่ราคา 1,992.56 ครับ แล้วตัว 1985.93 ก็ยังทำหน้าที่เป็นแนวต้านให้กับนักลงทุนด้วยนะ พูดง่ายๆว่าถ้าทองไม่ได้กลับมายืนเหนือ 1985.93 คำว่ายืนเหนือคือไม่ใช่ขึ้นมาทะลุ แล้วก็ทิ้งไส้แต่ต้องเป็นการปิดตัวใน time frame 1 ชั่วโมงที่สูงกว่า 1985.93 เลยครับถ้าเกิดราคาทองคำเริ่มยืนได้นะครับคุณผู้ชมครับบริเวณที่สูงตรงนี้ แปลว่านักทุนหน้า sell อาจจะต้องเริ่มคุยกับตัวเองคุยกับออเดอร์แล้วนะครับว่าเอ๊ะตอนนี้กำลัง buy มันเริ่มมาแล้วนะเราจะถือต่อดีหรือเปล่าถ้าเราพึงพอใจแล้วแบ่งปิดเก็บบางส่วนได้ครับแต่ถ้านักทุน บอกกับผมว่าเอ๊ะคุณครับแต่ถ้าเกิดผมอยากจะถือลุ้นแบบสุดๆเลยล่ะเพราะผมคิดว่าผมได้ปลายไส้มาเนี่ยแถวๆประมาณ 2,900 ทองมันไม่น่าจะย้อนขึ้นมาถึงแล้วนะ ผมขอให้ตัวเลข 1992.5 เป็นตัวชี้วัดตัวสุดท้ายแล้วกันครับนักทุน โอเคนะ ฝากไว้แบบนี้ครับ คุณครับแล้วผมติด sell อยู่ที่ด้านล่างเลยทำยังไงครับเนี่ยติด sell อยู่ตรงนี้เลยปลายไส้ ถ้าติด sell อยู่แถวนั้นเลยนะครับนักทุน อาจจะต้องรอออกไม้แก้ เพราะว่าทองคำเนี่ยต่อให้ภาพหลักมันเป็นหน้า buy หรือแม้ว่าผมอาจจะค่อนข้างชอบหน้า buy ก็ตามแต่ แต่ก็ต้องพูดกันด้วยความเป็นกลางว่าทองคำมันจะยังไม่ได้บินขึ้นไปจนทะลุ 2,000 กว่าๆหรอกครับถ้าไม่ได้มีข่าวสงครามตัวใหม่ ดังนั้นถ้าเป็นลักษณะของการขึ้นจะช้านั่นคือเราออกไม้แก้ที่บริเวณโซนน้ำเงินตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่หลุด 1985 แล้วคุณแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บนึงมันไหลลงต่อเลยแบบนี้ก็คือผมต้องทำอะไรไหมไม่ต้องเลยครับ เพราะมันจะเป็นการสะท้อนบอกกับนักลงทุนว่าทองคำเนี่ยขนาด 1985 คุณยังขึ้นไม่ได้เลยมันก็แปลว่าเขาจะยังอยู่ใน channel ฝั่งขา sell ระยะสั้นแบบนี้ครับโอกาสที่จะลงมาหานักลงทุนโดยที่ไม่ต้องออกไม้แก้ก็จะมีครับพี่ๆแต่ผมว่า น่าจะทะลุนะ 1985.93 เดี๋ยวค่อยมารอลุ้นพร้อมๆกันครับทุกท่าน ประมาณนี้เลยครับสำหรับฝั่งของขา sell ถ้าขา sell เข้าใจตรงกันนะครับรบกวนขอเลข 2 คนละ 1 ตัวนะครับ ครูเปา Trading Challenge Season 1นะครับนักทุนแข่งเทรดชิงเงินแสนกับกระผมครูเปานะครับทุกท่านครับใครที่สนใจนะฮะระยะเวลาการเทรดตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึง 20 ธันวาคมสามารถสมัครได้เรื่อยๆเลยนะครับนักทุนครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะนับคะแนนรวมแบบเป็นกำไรเฉลี่ยต่อเงินทุนในพอร์ตของนักลงทุนนะนั่นหมายความว่าคนที่มีเงินทุนน้อยก็สามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันได้นะครับผมไม่จำเป็นเลยว่าคนที่มีเงินทุนเยอะจะต้องชนะเสมอไปถ้านักลงทุนสนใจกดหยุดวิดีโอไว้ก่อน สแกน QR Code เพื่อเข้าลิงก์ในไลน์กลุ่มเลยนะครับนักลงทุนครับเพื่อขอรับในส่วนของตัวรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมนะครับโอกาสเป็นของนักลงทุนนะเงินรางวัลเนี่ยผมเตรียมไว้ให้กับนักลงทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบอะไรมาก ระยะเวลาการเทรดยาวนานถึง 3 เดือนเลยครับรางวัลที่ 1 50,000 บาทรางวัลที่ 2 20,000 บาทรางวัลที่ 3 10,000 บาท และรางวัลที่ 4 ถึงรางวัลที่ 8 คนละ 5,000 บาทนะครับพร้อมโอนมากๆเลย มาร่วมสนุกกันนะ ขอบคุณครับ
ครับนักทุนห้องซิกของเราก็มีโปรแรกเข้าแล้วนะครับให้นักทุนได้ทดลองก่อนถ้าเกิดว่าถูกใจก็ค่อยซื้อโปรระยะยาวก็ได้โปรระยะยาวก็จะยิ่งมีราคาถูกลงนะครับกับห้องซิกคูหมีเทรดสดชนข่าวครับ Line ID อยู่ในภาพแล้วนะแคปหน้าจอก่อนได้ JJ Goldsignal ห้องซิกคูตอยเทรดแบบ Breakout Trading นะครับถ้าเกิดว่ากราฟตัวไหนวิ่งแรงวิ่งไวเนี่ยได้ออเดอร์แน่นอน JJ Goldsignal 3 ครับครูเจี๊ยบเลยครับนักทุนเทรดแบบระยะยาวๆ ลุ้นทำกำไรขาดทุนครั้งละประมาณหลักพันจุดขึ้นไปนะครับโค้ชอ้นครับนักทุนครับเทรดโดยใช้เทคนิค SMC Fibo บวกกับ Harmonic นะครับตอนนี้กำลังมาแรงมากๆเลย ถ้านักทุนสนใจแอดไลน์ ID ได้นะครับ JJ Goldsignal 4 ครับผมแล้วก็ห้องสุดท้ายคือห้องของกระผมเองนะครับครูเปา Newsroom ครับทุกท่าน ผมมีบริการ Copy Trade นะครับ คือจริงๆแล้วทุกห้องเลยเนี่ยมีบริการ Copy Trade ทั้งหมดครับ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ ID ไปได้เลยนะครับ ส่วนห้องของผมนั้นเราจะมีรหัสพอร์ตให้กับนักทุนเอาไว้ดูด้วยนะครับ แล้วผมก็เทรดทุกคู่เลย ทอง สกุลเงินหลักสกุลเงินรอง ดัชนี น้ำมัน ยังไงฝากนักทุนไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ